มาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับนิโก้ก็มาที่บ้านของเจ้ามิคาอิลนะครับเพื่อที่จะมารับงานกับเจ้าดิมิทรีนั่นเองครับและดิมิทรีหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเป็นอะไรกับมิคาอิลนะครับสองคนนี้เป็น
Hey, Nico. Hey.
คู่หูกันนั่นเองครับก็คือทำงานร่วมกันและสองคนนี้จะเป็นคนอารมณ์ไม่เหมือนกันนะครับก็คือเจ้ามิคาอิลจะเป็นคนใจร้อนส่วนดิมิทรีก็จะเป็นคนใจเย็นนั่นเองครับพอเราเดินเข้ามาแล้วดูบทว่าพี่มิคาอิลของ
Come in. Thank you. Why? Because it clouds your judgment.
เรากำลังดูดอะไรอยู่สักอย่างนะครับแหม
Not now, it's not the time.
ก้มๆเงยๆนะครับพี่คนนี้และดิมิทรีก็บ่นไปนะครับ
My judgment. Nico's here.
ว่านิโก้สายป่วน Free Fire มา
We're going to go take care of that guy.
แล้วแกสนใจเขา
I take it
หน่อยสิส่วนมิคาอิลก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับก็เถียงกันกับ
you won't be joining us? Make him suffer.
เจ้าดิมิทรีนี่แหละนะครับดิมิทรีก็อยากจะให้มิคาอิ
People forget pain so quickly. You need to calm down with that stuff.
ลใจเย็นลง และมาคุยเรื่องงานกันสักทีส่วนไอ้มิคาอิลมันก็ไม่ สนใจนะครับแต่มันก็บอกกับดิมิทรีว่าฉันรักนายนะฉันชอบนายจริงๆ
Look, we have to go. I fucking love you.
เลยที่เราทำงานด้วยกันเนี่ยแต่
Yes, yes. I fucking love you.
ตอนนี้เข้าใจไหมฉันกำลังดูดแป้งอยู่พวกแกสองคน
I know. Yes.
ออกไปทำงานซะก่อนที่ฉันจะหัวร้อนไปมากกว่านี้และลงมือ
But you treat me Dimitri My fucking way!
ฆ่าแกซะ
I said get out of my sight!
และในภารกิจนี้เราต้องพาเจ้าดิมิทรีไปที่ร้านเพย์บอยบนถนนเดลาแวร์นั่นเองครับและใน
We're going to that sex shop on Hove Beach.
ระหว่างทางดิมิทรีมันก็สั่งงานเรานะครับแล้วก็เล่าให้ฟังด้วยนะครับว่างานมัน คืออะไรนะครับและงานที่
I help you pick out the porno for you?
เรา จะไปทำก็ คือ
I think you know best what you like.
ไป จัดการพวกที่แอบถ่าย
Shadow said something about men suffering.
หนังกายกรรมนะครับและพวก มัน
That sounds like some sick shit.
ถ่ายหนัง กายกรรม และเอาไปขายบน
Funny,
ออนไลน์ได้เงินก้อนโตมาแต่
that ain't it. These guys are making a shitloads of cash.
ไม่แบ่งส่วนแบ่งให้กับมิคาอิล
We ain't seeing any of it.
นั่นเองครับและทีนี้
Word is, they started their own porno site as well.
ไอ้มิคาอิลมันก็ หัวร้อน เป็นอย่างมากนะครับก็เลยสั่งให้คู่หูดิมิ
You guys are getting protection money off of websites now?
ทรีนี่แหละนะครับไป จัดการเก็บพวกมันให้หมดแต่
What, you stop them from getting viruses?
ดิมิทรีก็ ไม่เห็นด้วยนะครับแล้ว ก็วางแผน
Mikhail gets a taste of any money that gets made in Hove Beach.
กับนิโก้ว่า เราจะ ไม่เก็บพวกมัน
It doesn't matter that it's online.
เราจะให้ โอกาสมันและทำเงิน กับมันดีกว่าฉันคิดว่ามันเป็นแผนที่ดีที่สุดแล้วแต่
I'll keep that in mind. Yeah, you will.
ฉันต้องบอกก่อนนะว่ามิคาอิลแต่ก่อนนะ
Especially since you got rid of Vlad, our fucking tax collector.
เขาไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนแบบนี้หรอกนะและมิ
Shit.
โก้ก็ปล่อยมุก
Well, now it looks like you got me to settle your business.
ฮานิดนึงนะครับนิโก้บอก ว่าฉันคิดว่าไอ้พวกนี้อย่างน้อยก็น่าจะส่งผลงานมาให้เราดูสักหน่อยก็ยังดีนายว่าไหม และพอเรามาถึงร้านแล้วเราต้องตามหาบอสใหญ่ของร้านนี้นะครับบอสใหญ่ของร้านนี้
Where's your boss? What do you mean? He's,
มีชื่อว่าเจ้าโจ
in the back.
เซฟนั่นเองนะครับพอไปถึงแล้วนะครับเราก็ถามเลย
No, he'd rather not be filming. No, they're just having a meeting, I swear.
นะครับว่ามันอยู่ไหนไอ้เจ้าพนักงานแคชเชียร์บอกว่าไม่ได้ครับเขากำลังประชุมกันอยู่หลังร้าน
Get out of the way! You see?
อ้าวรู้แล้ว
They don't make them like that no more.
ก็เดินเข้ามาสิครับจังหวะนี้นะ
Yeah. You think you can expand your business interests, make these pornos and sell them?
เฮ้ยว่าไงโจเซฟไอ้โจเซฟ นี่ก็เป็นบอสใหญ่ของ ที่นี่แหละนะครับโจเซฟทำไมนายถ่ายหนังแล้วไม่แบ่งเงินให้กับพวกเราไอ้พวกนี้มันก็บอกว่าเราต้องรอสรุปบัญชีสิ้นปีก่อนและเราต้องยิงขาไอ้คนที่อยู่ตรงกลางนะครับเนื่องจากมันปากมากนิดนึงนะครับมันชวนพี่นิโก้มาเล่นหนังด้วยซะงั้นเชียวนะครับและพอเรายิงไปเท่านั้นแหละเจ้าโจเซฟมันก็ยอมจ่ายตังค์ในที่สุดนะครับนิมิที่ก็หวดเข้าให้หนึ่งทีนะครับไปกันเถอะนิโก้เราได้ตังค์แล้วแต่ภารกิจยังไม่จบนะครับพอดีไอ้ดิมิที่มันจะมอบของขวัญให้แก่เรา มันจะพาเราไปที่ร้านขายปืนและซื้อปืนให้แต่ในเมืองนี้เขาจะเข้มงวดเรื่องปืนเป็นพิเศษนะครับร้านต่างๆมันก็จะแอบอยู่ในเมืองและมีไม่กี่ที่ด้วย และร้านที่เรากำลังจะขับรถไปก็เป็นร้านเพื่อนของเจ้าดิมิทรีนี่แหละนะครับอยู่ในซอยดินลอนสตรีทในช็อกเลอร์
Mikhail,
และในระหว่างทางมิคาอิลมันก็จะโทรมาเช็คงานนะครับไอ้ดิมิทรีมันก็บอกว่าเราจะเก็บเจ้าโจเซฟไว้ทำเงินกับเราดีกว่าแต่มิคาอิลมันก็ไม่เห็นด้วยนะครับและมันก็ด่าดิมิทรีแล้วก็วางสายไปซะงั้นเชียวนะครับ
Mikhail! Fuck!
และพอเรามาถึงร้านขายปืนแล้วนะครับเจ้าดิมิทรีก็โชว์ป๋าเลยนะครับบอกให้นิโก้เข้าไปหยิบปืนได้เลยนะครับก็คือชอบกระบอกไหนก็หยิบออกมาได้เลยแล้วก็ลงชื่อบัญชีของมิคาอิลไว้นั่นเองครับนี่ออกมาแบบเท่ๆนะครับนิโก้ก็หยิบ SMG ออกมา1กระบอกนะครับและเราสามารถที่จะเติมลูกกระสุนได้เยอะๆเลยนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เราจะต้องมาซื้อเอาเองนะครับมันแค่บอกจุดขายปืนเท่านั้นแหละนะครับและหลังจากนี้เราก็พาเจ้าดิมิทรีเอาเดี๋ยว <laughs> พาเจ้าดิมิทรีกลับไปส่งที่บ้านของมิคาอิลนะครับตอนที่ขับรถกลับดิมิทรีมันก็ยืนยันอีกรอบนะครับว่ามิคาอิลแต่ก่อนนะเขาเป็นคนที่โอเคกว่านี้และไม่ค่อยใจร้อนมากขนาดนี้วันก่อนนะนายก็เห็นนี่อังเรไอ้คนนั้นนะทำงานซื่อสัตย์กับเรามาตลอดมันยังโดนยิงแสกหน้าเลยและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ดิมิทรีจ้างนิโก้มาทำงานต่อจากเจ้าอังเรที่เพิ่งโดนยิงตายไปนั่นเองครับพอมาถึงแล้วดิมิทรีก็จะขอบคุณเราและบอกนิโก้ว่าวันหลังเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะและหวังว่ามิคาอิลจะใจเย็นลงด้วย และเจคอบก็ส่งข้อความมาหาเรานะครับว่ามีงานให้ทำพี่นิโก้ที่ร้อนตังอยู่แล้วแน่นอนว่าไปอยู่แล้วนะครับและให้เราเดินทางมาหาเจคอบเราก็จะได้เจอกับแบทแมนครั้งแรกเลยนะครับแบทแมนเกือบจะฆ่านิโก้แล้วนะครับในมือถือเป็นมีดคัตเตอร์นั่นเองครับตอนแรกนึกว่าปืนนะครับเป็นมีดคัตเตอร์เกือบจะกรีดคอพี่นิโก้แล้วนะครับนิโก้บอกว่าฉันเป็นเพื่อนของเจคอบและเจคอบมันก็ตะโกนออกมานะครับโอ้ใช่แล้วนิโก้นี่เพื่อนของฉันเองพามันขึ้นมาเลยและงานที่เราจะได้รับเหมือนกับงานของมิคาอิลแบทเป๊ะๆเลยนะครับคล้ายกับภารกิจเมื่อกี้เลยนะครับไม่รู้ว่าลอกกันมาหรือเปล่านะครับก็คือแบทแมนสั่งให้พี่นิโก้ไปจัดการพวกแอบขายสมุนไพรในถิ่นของแบทแมนนั่นเองนะครับก็คือตอนนี้มีพวกอันธพาลมาแอบขายสมุนไพรในถิ่นของฉันแต่มันไม่ยอมแบ่งเงินส่วนแบ่งมาให้กับเราถ้ามันไม่ยอมจ่ายก็ห้ามขายแต่ดูเหมือนว่าพี่นิโก้จะฟังไม่เข้าใจนะครับเนื่องจากแบทแมนมันพูดเป็นภาษาถิ่นของมันนะครับน่าจะเป็นภาษาจาเมกานะผมก็ฟังไม่ออกเหมือนกันนะครับและเจคอบมันก็ทวนแผนให้เราอีกรอบหนึ่งนะครับสรุปใจความก็คือเราต้องไปจัดการพวกที่มาแอบขายสมุนไพรในถิ่นแบทแมนนั่นเองครับพอเสร็จงานแล้วอย่าลืมโทรมาบอกด้วยนะ และในภารกิจนี้เราขับรถข้ามเมืองได้แล้วนะครับเราต้องขับรถตามหาเด็กขายสมุนไพรในเซาโบฮานั่นเองครับพอเราไปถึงแล้วนะครับเราก็จะได้เจอไอ้คนที่กำลังขายอยู่เลยนะครับพอเราไปถึงมันก็ขายของหมดพอดีนะครับและมันก็โทรหาเพื่อนมันด้วยนะครับว่าเฮ้ยของหมดแล้วฉันกำลังจะไปเอาของเพิ่มนะเตรียมของรอไว้เลยและในภารกิจนี้เราต้องใจเย็นๆด้วยนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรมันนะครับเราต้องเดินตามหลังมันไปเรื่อยนะครับอย่าให้มันรู้ตัวนะครับแต่ตอนนี้มันรู้ตัวแล้วนะครับเราก็ วิ่งตามไล่ล่ามันเลยนะครับ ก็คือเราจะตามไล่ล่ามันไปถึงรังมันนั่นเองครับพอเราไปถึงรังมันแล้วนะครับ มันก็จะวิ่งหนีเรานะครับ เราต้องตามล่าหามันให้เจอนะครับ แล้วมันก็จะมีอยู่ห้องหนึ่งที่ปิดอยู่นะครับ แล้วก็เอาปืนยิงไปที่ลูกบิดนะครับ เราก็จะได้เจอกับคนในแก๊งของมัน พอเราเปิดประตูเข้าไปได้เราก็จัดการพวกมันให้หมดเลยนะครับ ภารกิจนี้ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ และอย่าลืมโทรไปบอกเจคอบด้วยนะครับว่าฝาก
Tell Batman that I got
บอกแบทแมน ด้วยฉันจัดการให้เสร็จหมดแล้ว และเจคอบก็จะขอบคุณเรา และบอกต่ออีกว่าถิ่นนั้นกลับมาเป็นของพวกเราแล้ว ไม่ว่าใครก็อย่ามาซ่าในถิ่นของฉัน และเจคอบก็จะโทรมาหาเราอีกนะครับแบทแมนชื่นชมในตัวแกมาก พวกเรามีงานส่งของให้แกทำส่งของไปทั่วเมืองเงินดี ถ้าอยากทำก็โทรมาได้เลยนะ หลายคนน่าจะสงสัยนะครับทำไมแบทแมนไม่โทรมาเอง ก็อย่างที่บอกไปครับแบทแมนมันพูดคนละภาษากับนิโก้นะครับ
One love, brethren.
และในภารกิจต่อไปเราก็เดินทางมาพบเจ้าดิมิทรีที่เปเรสทอยกานะครับ สถานที่นี้ก็จะเป็นบาคาร่าของพวกรัสเซียนั่นแหละนะครับพอเดินเข้าไปดูเหมือนว่าดิมิทรีมันจะเป็นคนที่ถูกนับหน้าถือตาเยอะมากเลยนะครับ ก็คือเดินเข้าไปมีแต่คนมาทักมันทั้งนั้นเลยนะครับ และดิมิทรีก็มีเรื่องคุยสำคัญกับเจ้ามิคาอิลนั่นเองครับ แต่ดูเหมือนว่ามิคาอิลมันจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ดิมิทรีก็บอกว่าขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องสำคัญกัน เป็นเรื่องส่วนตัวสุดๆเลย และเรื่องสำคัญที่ว่านะครับก็คือตอนนี้มีพวกตำรวจหรือว่าพวก FBI ยังไม่แน่ชัดเท่าไหร่ และพวกนี้กำลังสืบเรื่องของพวกเราอยู่ สายของเราในศาลรายงานมา และตอนนี้ศาลอนุมัติให้พวกมันดักฟังโทรศัพท์ของพวกเราแล้ว และมันน่าจะรู้เรื่องที่เราขโมยสมุนไพรไปขายด้วย และมิคาอิลมันก็หัวร้อนนิดนึงนะครับ มันก็บอกว่าใครคือหนอนบ่อนไส้เนี่ยดิมิทรีก็สวนกลับนะครับ บอกว่าไม่ใช่ เราทำสะดุดตาเกินไปไงล่ะ เราอาจจะต้องพักและให้เรื่องเงียบลงไปก่อน ไม่ฉันคิดว่าน่าจะเป็นไอ้คนที่มาซื้อแป้ง แต่กลับไม่ซื้อสมุนไพร มิคาอิลอยากให้นิโก้ไปจัดการเจ้าคนที่ว่าคนนั้นนะครับ ซึ่งไอ้คนนั้นมันมีชื่อว่าเลนนี่ เป็นแฟนญาติของเจ้าดิมิทรีด้วยนะครับ แต่ดูเหมือนว่ามิคาอิลจะไม่สนใจเท่าไหร่เลยนะครับ และก่อนไปดิมิทรีก็ขอร้องให้มิคาอิลหยุด แต่พี่แกก็ไม่ฟังเลยนะครับ
You have to play by the rules.
และในภารกิจนี้เราต้องเดินทางไปที่กวนตานาโมในโบฮาน พอเราขับรถใกล้มาถึงแล้วนะครับ มิคาอิลก็จะโทรมาบอกเราว่าไอ้เลนนี่มันอยู่บนชานชาลาในสถานีรถไฟกวนตานาโม แกขึ้นไปข้างบนแล้วเก็บมันที่ชานชาลาซะ และในภารกิจนี้เราก็จอดรถที่ใต้สถานีรถไฟนี่แหละนะครับ และให้เราวิ่งขึ้นไปที่ชานชาลาด้านบนเราก็จะได้เจอกับเจ้าเลนนี่กับลูกน้องมันนะครับสองคนนะครับนิโก้ก็บอกว่ามิคาอิลต้องการที่จะเก็บแก เนื่องจากคิดว่าแกเป็นหนอนบ่อนไส้ แต่พวกเลนนี่มันก็บอกว่าพวกเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ และมันก็วิ่งหนีก่อนเพื่อนเลยนะครับ ส่วนคนที่โดนยิงคนแรกก็เป็นลูกน้องมันนะพอเราจัดการลูกน้องมันเสร็จแล้วเราก็ไปจัดการเก็บเจ้าเลนนี่ภารกิจนี้ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ และดิมิทรีก็จะโทรมาบอกเรานะครับว่าคนที่เราฆ่าไปเนี่ยมันคือลูกชายของเคนนี่เป
I had followed Mr.
โทวิชเป็นคนอันตราย
Faustin's orders, not much more.
มากๆ แต่เดี๋ยวค่อยคุยกันนะเดี๋ยวฉันจะหาวิธีช่วยมันเป็นความผิดของเจ้ามิคาอิลแท้ๆและโรมันมันก็จะส่งข้อความมาบอกเรานะครับว่ามาหาฉันที่อูหน่อยมีคนอยากจะแนะนำให้รู้จักและให้เราเดินทางมาหาเจ้าโรมันที่ร้านนี่แหละนะครับโรมันก็จะแนะนำ ตัวละครใหม่ให้เรารู้จักนะครับคน
Hey, Roman.
นี้มีชื่อว่า
Who is Stanley people?
บุซซี่ไอ้โรมันมัน
Brucey,
รู้จักไอ้นี่มาจากอินเทอร์เน็ตนั่นเอง
have you met my cousin, Niko?
ครับมันก็เลยชวนมาเป็นเพื่อนกันซะงั้นเชียวนะครับและ
This is Bruce. We met online.
Oh, loveme.net?
ไอ้บุซซี่มันก็ เป็นนักสร้างฝันฝันไปเรื่อยนะครับฝันว่าอยากจะมีสาวๆอยู่รอบกายนั่นเองครับและโรมันก็แนะนำให้นิโก้ไปเล่นเน็ตด้วยนะครับก็คืออยากจะให้นิโก้มี
No.
account อีเมลเป็นของตัวเองเพราะคนที่บ้านส่งข้อความเป็นอีเมลมาให้แต่โรมันนะครับโรมันก็ขี้เกียจอ่านนะครับก็เลยอยากจะให้นิโก้ไปสมัครอีเมลเองและมันก็จะทำให้นิโก้รู้ข่าวคราว
Such as? He's a cool guy.
ทางบ้านที่เขาส่ง
Rovno to mnogo.
ข่าวคราวมาให้นั่นเองครับ
Dobijem preko interneta. Misliš da sam lud?
และในภารกิจนี้ก็คือภารกิจสมัครอีเมลนั่นเองครับภารกิจแบบนี้ก็มีด้วยนะครับพอเรา เดินเข้าไปข้างในแล้วนะครับพนักงาน
Hey there. My name's Nico.
ก็จะบอกว่า
My cousin told me to come here.
เรา เตรียมทุกอย่างไว้แล้วคุณก็เข้าไปเล่นอินเทอร์เน็ตได้เลยพอเราเข้ามาแล้วนะครับให้เรากดไปที่เว็บตรงนี้แหละนะครับแล้วก็เลือกไปที่เช็คเมลนะครับมันก็จะเป็นรูปจดหมายนะแล้วก็เลือกไปที่อีเมลนะครับแล้วก็กด reply ไปนะครับและภารกิจนี้ก็จะเสร็จสิ้นแบบง่ายๆนะครับก็จะเป็นการสมัครอีเมลนั่นเองครับภารกิจนี้มีแค่นี้จริงๆนะครับและเราก็โทรบอก โรมันด้วยนะครับว่าตอนนี้ฉันมีอีเมลแล้วจะส่งอะไรก็ส่งมาได้เลยและโรมันมันก็จะลันลานิดนึงนะครับเนื่องจากตอนนี้มันโสดแล้วนะครับและการสมัครอีเมลก็จะทำให้รู้จักสาวในอินเทอร์เน็ตด้วยนั่นเองครับและหลังจากนั้นโรมันมันก็จะโทรมาอีกนะครับโทรมาบ่อยจริงๆนะครับมันก็จะบอกว่าไปเช็คอีเมลด้วยเผื่อไอ้บุซซี่มันมีงานให้แกทำมันชอบเรื่องเครื่องยนต์มากฉันก็เป็นเหมือนนายหน้าหางานให้กับแกนี่แหละและภารกิจของเจ้าบูซี่นะครับก็จะเป็นแนวแบบขโมยรถนั่นเองครับก็คือมันจะส่งอีเมลมาที่ร้านอินเทอร์เน็ตนะครับและถ้าเราจะทำงานกับมันเราต้องมาที่ร้านอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับมันก็จะส่งชื่อรถมาให้เราแหละนะครับแล้วก็ออกไปตามหานะครับพอเราได้รถมาแล้วเราก็ไปส่งที่ร้านของมันภารกิจนี้ก็จะเสร็จสิ้นนะครับและเราสามารถที่จะไปที่ร้านอินเทอร์เน็ตและรับ งานกับมันได้ตลอดเลยนะครับคล้ายๆกับภารกิจเสริมนั่นแหละนะครับ
I trucked that PMP 600 down to the lockup, man. Thanks, Brucey. Let me know if there's something else you need.
และในภารกิจต่อไปให้เราย้อนกลับมาที่บ้านของมิคาอิลนะครับก็จะได้เจอกับมิคาอิลที่เถียงกับเมียอยู่เรื่องลูกสาวนั่นเองนะครับและเมียของมิคาอิลมีชื่อว่าอีเลน่านั่นเองครับแต่เรื่องลูกสาวใหญ่กว่าและนิโก้ก็มาพอดีนะครับแกก็บอกว่าฉันกำลังอยากจะเจอแกอยู่พอดีเลยพอดีตอนนี้มีเรื่องครอบครัวกันนิดหน่อยฉันอุตส่าห์สร้างบ้านโตๆให้กับมันอยู่แต่มันไม่อยู่และตอนนี้มันเสียคนไปแล้วลูกสาวฉัน มันอยู่ที่ไฟไอแลนด์ ฉันอยากจะให้แกไปที่นั่น ถ้าเห็นแฟนแมงดาของมัน เก็บมันซะ และในฉากนี้เราจะได้รู้ด้วยนะครับว่าดิมิทรีกับมิคาอิลเคยเป็นทหารเก่าด้วยกันมาก่อน และเคยติดคุกด้วยกันมาก่อนด้วยนั่นเองครับ และพี่นิโก้ก็รู้สึกสงสัยนิดหนึ่งนะครับ และให้เราเดินทางมาที่ไฟไอแลนด์เราก็ได้เจอกับลูกสาวของมิคาอิลที่กำลังโดนจีบอยู่นั่นเองนะครับ ก็คือเธอตอนนี้เป็นสินทรัพย์ของพวกเดอะลอสแล้วนะครับ แต่ไอ้หนุ่มคนนี้หยอดคำหวานนะครับ บอกว่าเธอเป็นสินทรัพย์ของเดอะลอสเธอต้องแชร์ตัวเองให้กับคนในแก๊งนะ แต่ฉันอยากจะเก็บเธอไว้คนเดียว พูดแบบนี้ขาอ่อนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ และพอนิโก้ปรากฏตัวนะครับ มันก็จะพาพวกมาลุมตืบนิโก้นั่นเองครับ แต่พี่นิโก้เท่กว่านะครับ ขับรถตามไปเลยนะครับ ไม่กลัวกระทืบใช่ไหมครับเนี่ย มีปืนกลัวอะไรเล่าเราก็ยิงมันเลยนะครับ ยิงแบบรัวๆนี่แหละนะครับ แต่ไอ้หนุ่มผมยาวมันฉลาดนะครับ มันก็ไปรวมตัวกับแก๊งเดอะลอสนั่นเองครับ เราก็ไม่ต้องรอให้มันมากระทืบนะครับ เราก็ไปกระทืบมันแทนนะครับ ก็สาดลูกกระสุนแจกคนละลูกนะครับ ก็จัดการให้หมดทุกตัวนะครับ
Stop crying and stay down.
และ หลังจากที่จัดการเสร็จแล้วก็ โทรแจ้งมิคาอิลนะครับ
I've killed the biker.
ว่าจัดการ พวกเด็กแว้นหมด
I don't know how happy your daughter will be.
แล้วแต่เรื่องลูกสาวของคุณน่ะผมไม่ยุ่งด้วยนะ และมิคาอิลก็จะขอบคุณเราภารกิจนี้ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม